มาดูกับข้าวของสาวอุดรนะคะ นี่ค่ะว่าแอนได้อีหยังกินเด้อค่ะมื้อนี้ หลังจากกินเผือกกินมันมา 1 วันเต็มๆ นะคะ มื้อนี้สิขอกินข้าวเหนียวกับแจ่วค่ะ มาดู หนึ่ง สอง อึ๊บ <laughs> อุ้ย ทำไมมันไม่ออก มันเลื่อนมากับแอน อุ้ย นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นจังไดคะ โอ้โห เบิ่งค่ะ โอ้โห อยากจะกินมากมายเลยนะคะ ไปค่ะ เตรียมกับข้าวกินเลยนะคะ มื้อนี้จะกินปิ้งไก่กับข้าวเหนียวเด้อค่ะ มื้อเจ้าค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วมาจากบ้านของแม่นะคะ ที่แอนเอามาจากบ้านน่ะ หลายๆ คนก็คงจะจำได้นะ ตั้งแต่ที่แอนกลับไปเมืองไทยนะคะ แล้วถามมามันไม่เน่า มันบ่เสียบ่ หลายคนอาจสิงง ไม่นะคะ แอนเอามาถึงแล้ว แอนก็เอาเข้าตู้แข็งไว้ค่ะ น้ำพริกที่แม่ตำมาน่ะนะคะ อันนี้มันแล้วแต่บุคคลนะ สำหรับแอนนะ แอนเก็บไว้กินหลายวันค่ะ แอนก็เลยเอาเข้าตู้แข็งไว้ พอเราจะกินนะ แล้วเฮาก็เอามาเฮ็ดสุกนะคะ แต่ไม่ใช่ทำสุกมาจากบ้านเนาะค่ะเนาะ ตอนเราจะกินเราค่อยทำสุกค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ น่าอร่อยไหมเอ่ย มากินข้าวกับสาวอุดรนะคะ มาค่ะ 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 สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวๆ มาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ มื้อนี้หลังจากที่ไปนู่นไปนี่มาแล้วนะคะ วันนี้ว่าจะไปต่อ ไปบ่ได้ค่ะมื้อเจ้าค่ะ อยู่ อะไรนะคะ ต้องโทรแบบว่า ยกเลิกงานค่ะ แล้วกะ เจ้าเป็นหยังเจ้าคือยกเลิกงาน หลายๆ คนก็อาจสิสงสัยเนาะค่ะเนาะ แอนรู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนกับจะไม่สบายจั่งซี้นะคะ แอนก็เลยบ่อยากไปในงานให้เพิ่นแบบว่า งานเพิ่นมันมีหลายคนจั่งซี้มานำจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยว่า ถ้าเจ้าของบ่สบาย เกิดว่าเป็นนู่นเป็นนี่ เดี๋ยวมันจะไปติดเพิ่นจั่งซี้นะค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ดี ก็เลยอยู่เฮือนดีกว่าค่ะ อยู่เฮือนดีกว่า ก็บอกเพิ่นไปว่าบ่ไปก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะนะ เพราะว่าคันเฮารู้สึกว่าเฮาบ่ไหวก็คือเฮาอย่าไป อย่าฝืนเจ้าของจั่งซี้แหมค่ะ แอนก็เลยได้อยู่บ้าน ก็เลยเฮ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินนู่นนี่นั่นตามสไตล์เจ้าของผู้เดียวนะคะ เด็กๆ ก็บ่ได้อยู่ค่ะ <laughs> เด็กๆ บ่ได้อยู่นะคะ กะสิประมาณนี้ค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้เราได้อะไร แต่ก็ให้เพื่อนๆ เบิ่งไปแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ตูดเป็นตูดเลยนะคะ บ่ได้เอาตูดไก่ออกนะคะ บ่ได้เอาตูดไก่ออก เจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่เอาออกติ อยากใส่มันเป็นแบบปิ้ง เป็นแบบทุกอย่างไปทั้งตูด ทั้งขา ทั้งปีก ทั้งอะไรต่างๆ นานาใช่ไหมคะ อยากสิให้มันเป็นแบบตูดเป็นตูด คอเป็นคอแบบนี้นะคะ แต่คอมันนะแอนจะลอกหนังออกนะคะ สิจ่งไว้แต่แบบคอมันแบบนี้นะคะ สิจ่งไว้แต่คอมันแบบนี้ ตรงหนังตรงคอมันนี่แอนสิลอกถิ่มนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วที่เด็ดของเรานะคะ แอนก็สิได้นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นึ่งข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่หนึ่งคือเก่าค่ะ ลุงป้าน้าอาคะ นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่นะคะ แล้วเจ้าได้หยังมาอีก สาวอุดร เจ้าได้หยังมาอ้างบ่ค่อยอีก หลายๆคนก็สิอยากเบิ่งดินะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ น้ำพริกแม่ค่ะ น้ำพริกที่แอนเอามาจากอุดรนะแม่ค่ะ ที่แอนหิ้วมาจากเมืองไทยที่อุดร ที่ตอนที่แอนกลับไปบ้านนะคะ ยังไม่หมดนะคะ หลายๆคนก็สิฮู้แล้วเนาะค่ะว่าแอนทำยังไง น้ำพริกของแอนมันถึงอยู่ได้นานขนาดนี้ ก็รู้สึกว่านานแล้วเด้อค่ะ ตั้งแต่แอนมาจากบ้านหนูนะคะ แอนน่ะเอามาแล้วก็แอนเอามาทำเป็นหมกๆใส่ถุงนะ เขาสิเอิ้นอีหยัง เขาจะเรียกว่าเป็นขอดใช่ไหมคะ เป็นทีละส่ำนี่ค่ะ ไม่เยอะนะแม่ค่ะ หมู่เจ้าคะ หรือบางถุงก็จะเป็นใหญ่ๆเลยจั่งซี้ แล้วแอนก็เอาไปฟรีซแข็งนะคะ ฟรีซแข็ง แล้วก็เวลาจะกินน่ะ แอนจะเอาออกมาคั่วกับน้ำนะคะ เอามาคั่วกับน้ำให้เพิ่นสุกนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำมาน่ะ คือเขายังไม่สุกนะคะ จะเป็นหยังเจ้าคือบ่เฮ็ดสุก มันสิมีขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเราจะเอามาทำสุกที่นี่ เฮาสิมาซอยหอม ซอยตะไคร้ ใส่ทุกอย่างนะคะ ให้เขามีความหอมขึ้นมานำนะคะ เพราะว่าเขานานแล้ว เขาอาจจะกลิ่นเขาอาจจะไม่หอมแล้วจั่งซี้นะค่ะ เฮาก็มาปรุงรสใหม่ ใส่เป็นพวกหอม พวกตะไคร้ พวกหยัง ถ้าเราอยากจะใส่นะคะ ก็ได้คือกันค่ะ หรือถ้าไม่อยากจะใส่ ถ้าไม่มีเวลา ถ้าไม่มีนั่น ก็เอามาคั่วสุกแล้วก็กินเลยจั่งซี้ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มารับรองนะคะว่าบ่เสียแล้วก็บ่บูดค่ะ เพราะว่าแอนทำอย่างนี้ตลอดนะคะ แอนทำอย่างนี้ตลอด แล้วก็เก็บไว้กินเป็นปีๆได้เลยนะคะ ที่เราเอามานะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้กินเทื่อละหลายเนาะค่ะ แจ่ว ฟังแต่ว่าน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ มันจะไม่ได้ทำทีนึงทีละเยอะกินจั่งซี้นะ แบบว่าเฮาประหยัดกิน เพราะว่ามันไม่มีนะคะ ที่นี่นะ จะให้เราไปทำน้ำพริกเหมือนกับที่บ้านเราน่ะ มันบ่มีอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ เราเอามาจากที่บ้านส่ำนี้ได้ เฮาก็เอามาก็ถือว่าดีแบบสุดๆเลยนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้ ยิ่งตอนนี้นะ สวีเดนน่ะ จะเอาอะไร เอาของหยอกของกิน เอาเป็นพวกผักสอกผักสดนี่ เข้ามายากมากมายเลยนะคะ ยิ่งสิเป็นทองหยองนี่ เอาเข้ามายากค่ะ ทุกมื้อนี้นะคะ เพราะว่าต้องเสียค่าภาษีหลายนะคะ พวกทองพวกหยองนี่คือกันนะคะ แล้วเป็นพวกแนวอยากแนวกินนี่ เขาสิว่า อันแบคทีรอกทีเรีย เชื้อนั่นเชื้อนี่ มันสิมากับผักเขียวนะคะ เขาก็สิเอาผักสดน่ะถิ่มไปนะคะ อันนี้หลายๆคนบ่เจอก็สิว่า เขาบ่ถิ่มดอกก็สิว่าจั่งซี้นะคะ แต่สำหรับส่วนตัวน่ะ เจอมาหมดแล้วเด้อค่ะเด้อ อย่าเฮ็ดค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปได้ค่ะ บ่เป็นหยัง ก็แล้วแต่กรณีที่เขาสิตรวจเด้ ของแอนน่ะ ผักเผือกเขาทิ้งหมดเด้อค่ะเด้อ ผักน่ะ แต่ว่าแอนน่ะ มีสองกระเป๋าแม่นบ่ค่ะ แล้วพวกแมลง พวกน้ำพริกน่ะ แอนเอาใส่กระเป๋าป๋ามากระเป๋าตัวนั้นน่ะ คือยังนะคะ คือยังค่ะ แต่ว่าเป็นพวกมันสิแยกกระเป๋าแม่นบ่ล่ะค่ะ แล้วเป็นพวกกระเป๋าที่มีผักสด ผักสีเขียวๆ บักม่วง บักแตง บักหุ่ง บักบวบ บักอือ หยังกะซ่าง ที่เป็นของสดเด้อค่ะเด้อ เอาเข้ายากค่ะ ช่วงนี้ประเทศสวีเดน แอนไม่รู้ว่าคนอื่นจะติดจะเจอเหมือนเราหรือเปล่า มันก็บ่ได้เจอทุกคนเสมอไปเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าไผสิเจอแบบใด อิหยังแบบใด เพิ่นก็เว้าง่ายๆ ก็คือว่าเสี่ยงดวง ดวงผู้ใดดีก็เอามาได้ ดวงผู้ใดบ่ดีก็เอามาบ่ได้ ก็อาจสิเป็นประมาณนี้นะคะ แอนพูดไป แอนนั่งไป ก่อนที่แอนจะกินข้าวนี่ แอนเหมือนกับแอนจะหลับเลยนะคะ เพราะว่าหยัง รู้สึกเหมือนกับที่แอนว่าไว้นั่นแหละค่ะ แอนรู้สึกเหนื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นโตนะคะ รู้สึกเป็นประมาณนี้ค่ะ รู้สึกไม่ดี เว้าง่ายๆ ว่า รู้สึกบ่ดี รู้สึกผิดปกติในร่างกายของเฮา บ่ว่าผู้ใดล่ะค่ะ ถ้ารู้สึกผิดปกติมันสิฮู้อยู่ในร่างกายเจ้าของเลยนะคะ จากบ้านนี่ เคย บ้านแอนนี่ปกติจะไม่หนาวนะคะ สิเปิดความร้อนแบบ คนไทยมันสิอยู่กับความร้อนนะแม่ค่ะ สิติดอากาศของเฮาแบบบ้านนี่จะค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ว่าแอนน่ะหนาว หนาวตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเจ็บคอนำค่ะ ที่สำคัญนะคะ รู้สึกว่าเจ็บคอหลายค่ะ หรืออาจสิเป็นเพราะว่าอากาศมันหนาวนำก็บ่รู้คือกันนะคะ กินข้าวแล้วแล้วก็เลยสิพักผ่อนแหน่จักหน่อยนู่นนี่นั่นค่ะ ก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่ง ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำคลิปกินนะคะ เพราะว่าบ่รู้ว่าสิกินได้จักคำนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างสิเจ็บคอเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าที่เฮ็ดเมนูแบบนี้ไป เพราะความคิดอยากนะแม่ค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วบ่รู้สิกินได้บ่ เพราะว่ากลืนน้ำลายลงยังยากนะคะ กลืนน้ำลายลงนำยาก คันสิไปกินต้มข้าวต้มน้ำจั่งซี้ มันก็บ่คิดอยากเลย บ่คิดอยากที่สิกินเลย อยากสิกินแบบนี้เผ็ดๆ แล้วก็อยากสิกินแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดเมนูแบบนี้ขึ้นนะคะ กลัวว่าถ้านั่งกินเข้าไปจั่งซี้ มันอาจจะไม่ครบ มันอาจจะไม่สุดสิ้นกับวินาทีก็ได้จั่งซี้นะค่ะ ก็เลยเอาเป็นชัวร์ๆ มานั่งคุยกับเพื่อนๆ ดีกว่า หรือบางครั้งเฮามาฝืนนั่งกิน ถ้ามันบ่อร่อยจั่งซี้ มันก็ไม่เป็นอะไรที่ชวนเบิ่ง เป็นตาเบิ่งจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยคิดว่านั่งเว้ากับเพื่อนๆ ดีกว่าจั่งซี้นะ มาเว้าให้ฟังว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นจั่งใด ร่างกายมื้อนี้เป็นจั่งใด รู้สึกเหมือนกับว่าสิหน้าบวมๆ หน้าแดงๆ ด้วยนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้จริงๆ รีวิวจริงๆ สีหน้าหนังหน้าจริงๆ เลยนะคะ นี่ ตาก็สิตาแบบจริงๆ นู่นนี่นั่นจั่งซี้เลยนะคะ แบบธรรมดาธรรมดา แบบสไตล์บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลย ก็สิประมาณนี้นะคะ อย่าว่าเอาบ่ได้แต่งหน้าแต่งตา คิ้วเจ้าคือเป๊ะเวอร์ แต่อย่าว่าเด้อ หลายๆ คนก็สิฮู้นะคะว่าหนังหน้าของแอนนี่ แอนสักคิ้วแล้วก็สักปากนะคะ หมู่เจ้าคะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง มันก็เป็นคิ้วจั่งซี้อยู่แล้ว เหมือนกับประมาณที่แบบว่าตื่นขึ้นมาเป๊ะเวอร์เลยจั่งซี้นะ <laughs> คิ้ว แต่หน้านี่สงสัยสิแดงนะคะ หน้านี่สงสัยสิแดงค่ะ หน้านี่สิแดงแท้แน่นอนนะคะ แล้วปากเจ้าก็คือจะเป็นสีนี่ ปากก็สักมาคือกัน <laughs> ในสไตล์หนังหน้านี่ คือจะไปศัลยกรรมปากกับคิ้วนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นน่ะบ่ทันได้กล้าไปเฮ็ด ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ มาบอกอาการให้ฟังนะคะ ว่ารู้สึกว่าอาการไม่ดีเหมือนกับจะไม่สบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ